สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อ่ะเจ้าแคทเริ่มลงไปเปิดน้ำแล้วครับ ก็สูบซิ่งก็ ทำการแสดงจะจบแล้วครับตัวนี้ก็จะเปิดน้ำลงไปให้ น้ำมันได้น้อยที่สุดให้เหลือน้อยที่สุด <laughs> ให้มันเหลือน้อยที่สุดครับ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นตะเข็บเยอะแยะไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเราลงไปดูก่อนเผื่อมันมีปลาครับ ถ้ามีปลาเราก็จะ จับไปกิน โอ้ยน้ำมหาศาลเลยนะ มวลน้ำมหาศาลมาก3 วันวันนี้ กับสูบซิ่งของ เซเอครับ เอกสูบซิ่ง อันนี้ก็ทำการเปิดน้ำแล้วครับ เป็นตะเข็บเป็นตะเข็บ โน่นต้องไล่ไปเปิดมุมนู้นด้วยครับ ก็ วันนี้สูบจบพรุ่งนี้ ทำการแสดงเลยครับวิ่งเลยครับกับบ่อจระเข้ บ่อเลี้ยงจระเข้ ดินมหาศาลมากตรงนี้ แต่ตรงนี้น่าจะไม่เอาแล้วแหละมันลึกแล้วครับมุมนี้ เหลือแต่ซีกฝั่งนี้ครับ ต้องเจาะให้มันลึกๆ อ่ะตามไปครับ โอ้ยดินแบบเนี้ย ติดกระบะน่าดูเลยอ่ะ ไม่มีจมนะ ดินลักษณะนี้ไม่มีจมครับ โอ้แต่ก่อนน้ำตรงนี้ เต็มหมดเลยอ่ะ โอ้จะลงไปยังไงวะเนี่ย จิ้มด้วยได้เหรอพี่ <laughs> ไม่จิ้มเดี๋ยวเจ้าตกหลุมพราง แต่ไม่เป็นไรครับเขาขุดเองครับ บ่อลูกนี้เขาขุดเองเขาจำได้ แต่ก็ไม่ควรประมาทครับ แต่เราก็ลุยมากับเจ้าแคทเลยครับ เอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ตรงนี้จม ตรงนี้จม ตรงนี้น่าจะเป็นกองดินครับ โอ้เราไปไม่ได้เลยอ่ะ หมดสิทธิ์ น่าจะขึ้นไปด้านบนได้นะ ไปส่องมุมโน้นครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน โอ้มวลน้ำมหาศาลมาก ถ้าเปิดนี้ลงไปครับ ทุกอย่างก็ขุดได้เลยนะ เพราะว่าดินอยู่ส่วนนี้จะเยอะมาก ดินมหาศาล ตรงนี้น่าจะลึกเหมือนกันนะ อันนี้ปานกลงทุนไป ค่าสูบด้วย แล้วก็ค่าน้ำมันตัวเองด้วยตกไป 30,000 กว่าบาทแล้วครับ แต่ว่าแป๊บเดียวแหละได้คืน เหมา4 ไร่ ยอมลงทุนอยู่แล้วครับ สูบ3 วัน เนี่ยตรงนี้น่าจะลึกเหมือนกันนะ ทลายเกาะกลางแล้วครับ ตรงกลางนี่น่าจะไม่แห้งนะ เพราะว่าตรงกลางนี่จะเป็น ตะเข็บลึกมาก แล้วก็แมคโครก็ไม่กล้าลงไปเปิด ตรงนี้ก็ลึกเหมือนกันครับ ไปไม่ไหวหรอก แนวนี้ลึกมาก มีทางเดียวคือเอา สูบพญานาคมาครับ แล้วก็ปล่อยไปฝั่งโน้น ส่วนสูบซิ่งก็สูบให้มันถึงหน้าดินเลยครับ มันแห้งถึง ดินเลย